มาสิมา มาไปด้วยกัน
ช่วงอร่อยจานเด็ดกับอร่อยดี สนับสนุนโดยหัวกะทิ 100%ตราอร่อยดีปรุงความสุขหวานมันให้ชีวิต อร่อยจานเด็ดกับอร่อยดีครับวันนี้เฮียซ้องเล่งหงครับอยู่ที่ร้านเจริญพรจุฬาซอย 5 นะครับหรือที่คนจีนอย่างพวกผมรู้จักกันในนามร้านชื่อว่าเจิงอังลักครับที่ร้านแห่งนี้อร่อยดีเขาบอกว่ามีหนึ่งเมนูที่เขาใช้กะทิ 100%ตราอร่อยดีเป็นเมนูเด็ดแล้วก็ดังของร้านนี้จะเป็นเมนูอะไรตามเฮียซงเข้าไปเลยครับ วิธีการปรุงข้าวพระรามลงสงเขาจะใส่น้ำซุปกระดูกหมูตามสูตรที่เขาเคี่ยวมานับชั่วโมงเลยนะครับหลังจากนั้นก็เติมเอาถั่วแล้วก็งานะครับต่อด้วยน้ำปลาน้ำตาลและก็เครื่องเทศสูตรพิเศษของทางร้านครับคนให้เข้ากันปิดท้ายก็คือเติมกะทิ 100% ตราอร่อยดีลงไปก็เป็นอันครบรสตามสูตร100 ปีของร้านจึงอังลักหรือเจริญพรข้าวพระรามลงสงแล้วล่ะครับท่านผู้ชมครับข้าวพระรามลงสงสูตรต้นตำรับนะครับจะมีข้าวสวยนะครับแล้วก็เนื้อหมูครับแล้วก็ผักบุ้งครับต่อด้วยทีเด็ดก็คือการราดเอาน้ำซอสของเขาปิดท้ายด้วยการ ราดหน้าด้วยพริกเผาสูตรของเขาครับและนี่คือหน้าตาขนานแท้ดั้งเดิมของข้าวพระรามลงสงสูตรกว่า100 ปีของร้านเจงอังลักครับและอีกหนึ่งเมนูครับที่ทำให้ร้านนี้เนี่ยโด่งดังแล้วก็แตกต่างจากคนอื่นนั่นก็คือพระลักษณ์ลงสงครับเขาจะเปลี่ยนจากการนำเอาข้าวสวยเนี่ยออกซะครับแล้วก็ใส่เส้นหมี่หุ้งหรือเส้นหมี่ขาวลงไปแทนข้าวสวยทุกอย่างเหมือนกันแตกต่างกันตรงที่พระรามกับพระลักษณ์ ไม่เหมือนกันเท่านั้นเองนะครับ
ใจเราก็ชื่นบาน บรรยากาศสวย ของ
พระลักษณ์ลงสงครับผมนี่เส้นหมี่ขาวมาชิมกัน
เราทั่วไทยกับก๊วนชวนเที่ยว
อร่อยจานเด็ดขนาดนี้ครับกะทิ 100% ตราอร่อยดีขอมอบผลิตภัณฑ์และใบประกาศนียบัตรรับประกันความอร่อยไว้ให้กับทางร้านนะครับ ช่วงก๊วนชวนหิวสนับสนุนโดยชาตรามือชาดีๆสำหรับคุณภัตตาคารเล่งหงพระราม 2และสุขุมวิท 62 ต้นตำรับอาหารแต้จิ๋วที่เปิดมากว่า 45 ปี ช่วงก๊วนชวนหิวครับวันนี้ครับเฮียซงเล่งหงครับจะแนะนำร้านอาหารร้านหนึ่งครับน้องปิเตรียมตัวไว้นะครับร้านนี้อร่อยมากขอบอกว่าชิมแล้วก็ฟิตเนสซะหน่อยนะอย่าปล่อยให้อ้วนไปล่ะอ่ะเราไปชมภาพความอร่อยของน้องปิก๊วนชวนเที่ยวกันเลยครับ
ครับตอนนี้เราก็อยู่กันที่ร้านอาหารครัวเมืองเว้ครับซึ่งเป็นร้านอาหารเวียดนามแบบดั้งเดิมนะครับที่เฮียซงเล่งหงแนะนำมาว่าร้านนี้เด็ดจริงๆเพราะเปิดมานานกว่า 10 ปีแล้วนะครับร้านนี้เนี่ยเขาตั้งอยู่ที่ถนนพระราม 4 นะครับคุณผู้ชมซึ่งเป็นสาขา 3 แล้ว เริ่มต้นกันเลยดีกว่าครับคุณผู้ชมครับเมนูแรกพูดถึงอาหารเวียดนามนึกถึงอะไรครับแหนมเนืองแป้งจะนิ่มมากเขาจะหั่นเป็นชิ้นพอดีคำเลยนะครับแล้วก็ใส่กับเครื่องเคียงกระเทียมแล้วก็มะเขือแล้วก็พริกต่างๆนะครับแล้วก็มีน้ำจิ้มสุดเด็ดเลย
บรรยากาศสวย ของกินอร่อย
ต้องบอกเลยว่าตัวแป้งเนี่ยเขานิ่มทานคู่กับตัวแหนมเนืองพร้อมกับน้ำจิ้มแล้วเนี่ยบอกเลยว่าอร่อยจริงๆจานนี้มาต้องสั่งจานที่2บั่นหอยหมูย่างทานคู่กับเส้นหมี่นี้นะครับ
มาสิมา
ตัวเส้นหมี่เนี่ยเหนียวนุ่มทานคู่กับหมูย่างเนี่ยมันจะหอมเครื่องหมักตัวตะไคร้อะครับไม่สั่งนี่โดนเฮียซ้งตีตายแน่นอนครับเด็ดจริงๆมาถึงจานนี้เลยยำหมูยอครับหมูยอหั่นแบบพอดีคำมาก รสชาติเนี่ยบอกเลยว่าจี๊ดจ๊าดน้ำยำเนี่ยเปรี้ยวหวานเรียกว่าเด็ดมากครับจานนี้ต่อที่นี่เลยข้าวเกรียบปากหม้อนะครับหอมเจียวโรยข้างบนนะครับพร้อมกับตัวหมูยอสับอยู่นะครับก็จะมีน้ำจิ้มรสเด็ดนะครับทานคู่กันไปด้วยนะครับ สิ่งแรกบอกเลยว่าตัวหอมเจียวทอดได้หอมมากความสดของแป้งแล้วเหนียวหนึบเนี่ยคลุกเคล้ากับตัวน้ำจิ้มได้เป็นอย่างดี เด็ดมากๆครับมาถึงนี่เลยครับไฮไลท์สำคัญนี่ก็คือฟองดูครับเขาจะเสิร์ฟด้วยน้ำซุปร้อนๆนะคุณผู้ชมพร้อมกับมีหมูปลาเก๋ามีกุ้งให้ด้วยครับคุณผู้ชม
เที่ยวกินกันให้สำราญใจเราก็ชื่นบาน บรรยากาศสวย ของกินอร่อย เที่ยวกับพวกเรากินกับพวกเราทั่วไทย กับก๊วนชวนเที่ยว ลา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 
ฟองดูรวมนะครับอร่อยแน่นอนครับสำหรับเมนูนี้
เร็วไปด้วยกัน เที่ยวกินกันให้สำราญใจเราก็ชื่นบาน
วันนี้ครับการท่องเที่ยวของก๊วนชวนเที่ยวของเราแหมหวังว่าคงจะสร้างความสนุกสนานให้แก่ท่านผู้ชมได้เป็นอย่างดีเลยนะครับก่อนลาจากไปครับต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ผู้ใจดีครับบริษัทลิสซิ่งกสิกรไทยจำกัดนะครับหัวกะทิ 100% ต้องอร่อยดีครับขิงผงสำเร็จรูปตราบ้านสมุนไพรชาดอกคำฝอยตราบ้านสมุนไพร2ชนิดนี้หาซื้อได้ที่บิ๊กซีแล้วก็ซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำทั่วประเทศไทยเลยนะครับปิดท้ายด้วยภัตตาคารเล่งหงพระราม2และสุขุมวิท62ครับโดยเฉพาะที่สุขุมวิท62ครับเราจัดเทศกาลหูฉลามราคามหัศจรรย์ครับจาก600 บาทเหลือเพียง500 บาทเท่านั้นเองเป็นหูฉลามซุปไก่ข้นอยากจะให้ไปลองซะเหลือเกินเพราะว่าเฮียซงเนี่ยเคี่ยวกับมือเลยนะโทรไปสำรองที่นั่งได้ 02 311 6155 นะครับวันนี้ครับเวลาของก๊วนชวนเที่ยวหมดจริงๆแล้วครับไปพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับวันนี้เฮียซงเล่งหงลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ทั่วไทย กับก๊วนชวนเที่ยว